อันนี้ก็ต้องบอกให้ทราบก่อนนะครับ เป็นเชื้อไวรัสกลายพันธุ์นะฮะ คำว่ากลายพันธุ์นี่แสดงว่ามันมีการเปลี่ยนนะเปลี่ยนยีนบางตำแหน่งนะครับ อันนี้ก็องค์การอนามัยโลกเนี่ยก็ประกาศไปแล้ว เป็นไวรัสตัวที่น่ากังวลนะครับ เป็นตัวที่5นะเรารู้จักมาแล้วแอลฟาเบต้าแกมมาเดลต้าใช่ไหมครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่5ก็คือโอไมครอน เพราะนั้นเนี่ยถามว่ามีความกังวลอย่างไรนะครับ เนื่องจากเป็นการกลายพันธุ์ในตำแหน่งบางตำแหน่งนะครับ ที่เขาเชื่อว่าเกิดจากการที่เป็นตัว receptor เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะดื้อต่อวัคซีนไหมไม่แน่นะครับ เขาก็เชื่อว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของการแพร่กระจายเชื้อได้เร็วขึ้น หรือมีบางส่วนที่ดื้อต่อวัคซีนนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของความรุนแรงเนี่ยยังไม่ทราบที่เป็นลักษณะของผู้ที่ติดเชื้อจริงๆนะครับ เพราะว่ายังพบได้น้อย ซึ่งตอนนี้เนี่ยล่าสุดที่พบเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากประเทศแถวแอฟริกานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแอฟริกาใต้นะครับ แล้วก็พบล่าสุดก็จะเข้ายุโรปนะในบางประเทศเช่นเบลเยียม ไปอิสราเอลนะครับ แล้วก็พบที่เรารู้จักกันใกล้ๆเราก็คือฮ่องกงนะครับ ตอนนี้หลายประเทศเนี่ยก็ห้ามผู้ที่เดินทางมาจากประเทศต่างๆ ห้ามผู้เดินทางไม่ใช่เป็นชาวแอฟริกาอย่างเดียวนะครับ ผู้ที่เดินทางจากประเทศที่มีความเสี่ยงสูง โดยเฉพาะแถวแอฟริกาใต้เนี่ยนะครับ <coughs> เข้าประเทศไทย นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยก็สั่งห้ามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่า จะเข้ามาเราได้ไหม สิ่งที่น่ากังวลใจก็คือว่าแถบนี้เนี่ยเป็นประเทศที่เรามีการนำเข้าพลอยนะครับ มีการซื้อขายพลอยนะครับ ก็อาจจะมีส่วนที่บางคนกังวลใจว่า เอ๊ะ แล้วมีคนไทยที่ไปที่นั่นไหมนะครับ ซื้อขายพลอย ณ วันนี้ยังมีคนไทยที่อยู่ที่นู่นนะครับ แต่ถามว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ อันนี้เราไม่ทราบนะครับ แต่เชื่อว่าถ้าเป็นคนไทยกลับโดยตรงมาจากประเทศต่างๆ ที่เขาสั่งห้ามเนี่ยก็คงเข้าไทยไม่ได้แล้ว นะครับ แต่ในส่วนหนึ่งที่สามารถที่เราอาจจะมีโอกาสนะครับ เช่นเขาไม่ได้บินตรงนะครับจากแอฟริกานะครับมาประเทศไทย อาจจะไปเปลี่ยนเครื่องที่ประเทศอื่นนะด้วยเหตุใดก็ตาม เช่น ไปทำธุระต่อนะครับ หรือไปท่องเที่ยวก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดข้อที่คลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดได้นะหรือหลุดเข้ามาได้ ทางจังหวัดจันทบุรีเองเนี่ยก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับ ก็ประสานไปที่ตม.นะครับ แล้วให้ตม.ประสานทางท่าอากาศยานนะครับ ว่าเวลาตรวจเช็คเข้ามาเนี่ยแม้เป็นคนไทยนะครับ <coughs> ก็ขอให้เช็คย้อนหลังไปนะครับว่า 14 วันก่อนนู้นเนี่ยเขาไปแถวแอฟริกาหรือเปล่านะครับ ถ้ามีต้องดำเนินการกักตัวไว้เลยนะครับ อันที่2ก็คือว่าถ้ามีแล้วมีโอกาสเสี่ยงสูงเนี่ยอาจจำเป็นจะต้องตรวจนะครับ แล้วก็แจ้งให้ทราบนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งว่าแล้วเข้ามาถึงเมืองจันทร์ แล้วจะหลุดไหมนะครับอันนี้ ค่อนข้างที่จะดูยากแต่อาจจะขอความร่วมมือนะครับประชาสัมพันธ์นะครับเนื่องจากกลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มเฉพาะนะกลุ่มที่จะไปแถบนี้ก็จะมี2ส่วนหลักๆนะครับก็คือไปเป็นค้าขายพลอยอันนี้เราก็จะประสานงานกับสมาคมพ่อค้านะครับตลาดพลอยต่างๆนะครับว่าถ้ามีคนไทยหรือคนรู้จักนะครับเดินทางมาจากที่นี่นะฮะก็ขอให้แจ้งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับเราจะได้ดำเนินการเข้าไปสอบสวนว่ามีความเสี่ยงหรือไม่นะครับแล้วก็ตรวจนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า RT-PCR ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันยังสามารถตรวจเจอได้แต่ยังไม่ระบุนะครับว่าใช่โอไมครอนหรือไม่นะครับแต่ยังตรวจเจอโอไมครอนด้วย RT-PCR ทั่วไปได้นะครับแล้วค่อยมาแยกยีนอีกทีหนึ่งนะครับส่วนประเด็นที่2จากการท่องเที่ยวนะครับก็เชื่อว่าหลายคนก็อาจชอบไปท่องเที่ยวแถบๆนี้อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะการท่องเที่ยวเนี่ยมันไปได้หลายหลายประเทศนะครับอันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะคนจันทบุรีที่กังวลใจเป็นห่วงนะครับว่าถ้าได้รับทราบข่าวจากที่ใครก็ตามไม่เป็นชาวอะไรก็ตามชาวยุโรปชาวไทยโดยเฉพาะชาวที่อยู่ในที่มีความเสี่ยงมาจากประเทศต่างๆเนี่ยนะครับในรอบ 14 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็ขอให้แจ้งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับหรือโรงพยาบาลใกล้บ้านหรือรพสต.ใกล้บ้านนะครับให้แจ้งได้เลยเดี๋ยวเราดำเนินการในการที่จะเข้าไปค้นหาเพื่อประเมินความเสี่ยงและตรวจโรคนะครับ